เสื้อแบบที่เปรี้ยวใส่นะคะ ตัวนี้นะมีทุกไซส์นะคะ ใครที่ไซส์ใหญ่ตัวใหญ่นะคะ มีไซส์นะคะ มีไปจนถึงอกห้าสิบหกสิบมีหมดนะคะ สั่งตัดได้เลย แต่ว่ามันจะราคาคือผ้าทางร้านเนี่ยจะเป็นไซส์คู่นะคะ แล้วคู่หนึ่งอาจจะเพิ่มห้าสิบบาท เพิ่มไซส์นะคะ เริ่มต้นคือมีทุกไซส์เลยมีแต่ว่าอกไม่เกินสามสิบแปดจะราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท ส่วนไซส์ต่อไปจะเพิ่มไซส์ละห้าสิบบาทนะคะ บอกไว้ก่อนนะอ่าแล้วก็มีทุกไซส์ใครที่ตัวเล็กหาเสื้อใส่ยากแต่อยากได้เสื้อที่ไซส์เราใส่พอดีนะคะ มีตั้งแต่อกสามสิบ สามสิบสองมีหมดเลยนะคะ ไปจนถึงอกหกสิบเลยตัวนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เป็นเสื้อที่เปรี้ยวใส่นะ สีขาวนะคะ มีสองสีแค่นั้นนะ แต่ว่ามีสองสีนะคะค่ะ ตัวนี้เป็นใจจะกระแทกที่เอวแล้วก็ระบายแขนจ้ำนะคะ คอกลมกระดุมหน้านะ มีสีขาวหนึ่งมีสีขาวนะคะ แล้วก็สีที่สองเป็นสีเหลืองนะ บอกเลยว่าลูกไม้ดีมากๆ เนื้อดีนะ ตัวนี้นะคะ ใครได้ไปสมราคาผ้าตัวนี้นะคะ ซักซักแล้วคือผ้ายังนิ่มใส่สบายเหมือนเดิมนะ งานเนื้อดีมากๆนะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ สั่งกันเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ